โอ้เจ้าเงาะร้อนแรมไปออกจากป่า มุ่งสู่พาราจากผู้กะลูกจะเมือง อะไรกู
โอ้ยเพลงตัวเองแท้ๆยังร้องไม่ถูกนะคะโอ้ยยอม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 
คืออย่างบอกกู
คือขนาดเลยหัวก็หยิกหยิกหยองหยองนะคะ
คืออย่าง
แล้วก็ยังจะทัดดอกไม้แดงด้วยนะคะ
ใช่ฮะอ๋อนะฮะ
เงาะแท้ๆเลย
พัทลุงไงโก
ขนาดเงาะน้อยมาปรากฏตัวปลูกมะเดื่อฝรั่งอยู่ที่นี่นี่เองนะคะ
ศูนย์รวมอยู่ที่นี่แล้วโกรู้ไหม
<laughs> ค่ะ
มีหลายคนถามผม
ว่า
เมื่อไหร่จะถอดรูปเงาะ
เมื่อไหร่จะถอดคะ
ถอดสามรอบแล้วโก
<laughs> ไม่ออก
เนี่ยถอดแล้วได้แค่นี้แหละ โอ้ย
<laughs>
สวัสดีเพื่อนนะครับในหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นโกมาทำอะไรวันนี้
ขยายเป็น พอดีมีคำถามจากพี่ๆพี่ๆเขาน่ะ
ถาม
ก็ปลูกมะเดื่อฝรั่งตออุทุมพรนี่แหละ แต่ทำไม
ครับโอ้ดีดีดี
ทำไม
ทำไม
ปลูกไปแล้วมันไม่สวยไม่สดใสไม่ค่อยโตเท่าไหร่เลยนะ มันน่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างคะ
ปลูกแล้วไม่โต
ใช่
ปลูกแล้วแบบว่า
ไม่ค่อยสวย
ไม่ค่อยสวยมันชะงัก
อ่ามันชะงัก
เดี๋ยวหาตัวอย่างนี้
ค่ะ
ประมาณแบบนี้ได้ไหมกู
ใช่ใช่ใช่ แบบว่าตัดกิ่งก็แล้วใส่ปุ๋ยก็แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ อ๋อ นะฮะ
ค่ะ
อ่าทีนี้ถ้าเป็นเป็นประมาณแบบนี้นะกูนะครับเดี๋ยวเราก็จะหาสาเหตุนะครับแต่ว่าสาเหตุข้อแรกก่อนเนี่ยก็คือผมอยากให้ให้ดูขั้นแรกเลยดูง่ายๆก่อน
ค่ะ ค่ะ ดูจากอะไรคะ
ดูจากการที่เราปลูก
อืม
ตอหรือว่าปลูกอุทุมพรนี่แหละโก
ค่ะ
นะครับก็คือการปลูกมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยถ้าใครที่เคยติดตามนั่นหว่าเนี่ยก็จะก็จะจะจะพอที่จะทราบอยู่ว่าการปลูกมะเดื่ออุทุมพรเนี่ยลงไปในดินเนี่ยโก
ค่ะ
เราอย่าปลูกลงไปลึก
อย่าปลูกลึก พี่ๆอาจจะปลูกลึก
ใช่บางทีอาจจะปลูกลึกลึกเกินไป
ลึกเกินไป หวังว่าจะมีรากข้างบนขึ้นมาเสริมให้อีก
ส่วนมากเนี่ยเวลาเราปลูกลึกเนี่ยแล้วแล้วทีเนี้ยรากมันก็จะมาออกข้างบนไง
อ่าออก
พอออกออกข้างบนเนี่ยนั้นเราเราคิดว่าเออดีแล้วเนี่ยเพราะว่าอุทุมพรเนี่ยออกรากง่ายใช่ป่ะ
อ่า มีรากเพิ่ม
แต่เราหารู้ไหมว่าบางทีรากที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
มันหายใจไม่ออก
มันหายใจไม่ออกมันไม่ได้หาย้ใจ
โอ ค่ะ
นะมันไม่มีออกซิเจน
มันก็เลย
บางทีบางทีรากข้างล่างเนี่ยอาจจะเปื่อยแล้วก็ได้
อาจจะไปแล้วมันก็เลยมาสร้างรากใหม่ข้างบน
อ่า มันต้องสร้างรากใหม่เพื่อความอยู่รอดของมัน
อ่า
ทีนี้พอรากข้างล่างไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ใบเนี่ยชะงักกบ
ชะงัก อ่า เติบโตไม่ค่อยดี
อ่า ใช่ยอดมันก็จะหยุดเหมือนก่อนที่ผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของของของมะเดื่อที่สมบูรณ์กับไม่สมบูรณ์ไง
ค่ะ
และอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเราปลูกลงไปลึกเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีเนี่ยคุณเห็นไหมอันนี้ผมก็เคยทำคลิปลงไปแล้ว
เออ
เนี่ยคุณเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้คือ
อันนี้คือ กิ่งของตอที่มันงอกขึ้นมาโก
อ่าเป็นเป็นยอดของอุทุมพรนะคะ
แล้วคุณดูนะ ผมให้คุณดูนะนี่นี่นี่จริงๆแล้วมันยาวมากเลยเนี่ยมันงอตัวอยู่เนี่ย
อ่า โอ้มันงดงดงองอ
เห็นไหม
ค่ะ
นี่มันนี่นี่กิ่งหนึ่งเนี่ย
โอ้มันซ่อนอยู่
เห็นไหมเดี๋ยวผมควักออกมาให้ดู
ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็น
ไม่เห็นเนี่ยอันนี้แสดงว่ามันกินอยู่นานแล้วแบบเนี้ยมันถึงได้โผล่ขึ้นมาเหนือดิน
มันแย่งสารอาหารกิ่งหลักมะเดื่อฝรั่งเราไป
ใช่ใช่ฮะอันนี้นี่
แล้วก็มาเลี้ยงยอดใหม่ตรงนี้นะคะ
เห็นไหม นี่หนึ่งกิ่งแล้วก็มาโอ้โหกิ่งนี้ยาวมากคุณดูดิ
ยาวมากอ่า
นี่ นี่มันม้วนอยู่สองสองรอบแล้วเนี่ย
พอพอมีแบบนี้แล้วก็ทำให้ต้นชะงักได้ด้วย
ชะงักแน่นอนแหละฮะมันชะงักแน่นอนเพราะว่าพวกนี้มันเป็นเจ้าที่อ่าเดี๋ยวคุณคุณเอาไปนี่มันมีหยักใยอะไรนะเห็นไหมมันงออยู่น่ะ เนี่ยยังมีอีกนี่ เห็นไหมมันจะอยู่เป็นข้อเป็นท่อนเป็นท่อน
ก็คือ ขั้นแรกก็คือปลูกลึกเกินไปแล้วอาจจะมีตอของ มะเดื่ออุทุมพรขึ้นมาแย่งอาหารนะคะ
ทั้งสองอย่างเลยครับ
ค่ะ
ทั้งสองอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมีตองอกอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
สองก็คือรากเนี่ยอาจจะอาจรากที่อยู่ข้างล่างที่อยู่ในดินลึกเกินไปเพราะว่าบางทีเราถือว่าเป็นอุทุมพรเราสามารถจะปลูกกับดินอะไรก็ได้
ค่ะ
แต่เราหารู้ไหมว่าบางทีแหละพออยู่ข้างล่างมันอึดอัดโดนน้ำเข้าไปเยอะมันทำให้รากหน้าข้างล่างเนี่ยเน่า
ค่ะ
นะฮะแล้วรากเนี่ยพอพอมันไม่มีรากฝอยออกมาเนี่ยมันก็ไม่มีการดูดซึมธาตุอาหารมันก็ไม่มีพอธาตุอาหารมันก็ไม่มีมันก็จะชะงัก
อ๋อ แล้วมะเดื่อฝรั่งกินเก่ง
มะเดื่อฝรั่งกินเก่งใช่
ถ้าเกิดว่ารากชะงักหนีเธอก็จะไม่ไม่รักต้นแล้ว
ผมให้คุณดูต้นนี้โกต้นนี้แผลเสียบเนี่ยสวยมากเลยนะ
ค่ะ สมานดีแล้ว
คุณเห็นไหม แผลเสียบเนี่ยสมาน balance เนี่ยที่มันแตกลายงามมาแบบนี้แสดงว่าเนื้อมันมันสมานกันแล้ว
อันนั้นนิ่งๆนะนิ่งๆ
อ่าเห็นไหมฮะ
นี่แผลสมานแล้วนะคะ
แผลสมานดีแล้วแต่ทีนี้เรามาดูรากเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรากจริงๆแล้ว ให้ราก คุณสังเกตได้เลยนะเวลาเราปลูกนะให้รากเมนเส้นบนสุดนะรากใหญ่เส้นบนสุดนะอยู่เหนือดินขึ้นมานิดนึง
อื
แล้วให้มันโค้งลงมาข้างล่างเนี่ยเนี่ย
ม ยังไงคะ มีตัวอย่างให้ดูไหมคะ
มาผมทำให้ดูเนี่ยคุณมาดูต้นนี้เลยต้นนี้แหละต้นที่กำลังทำอยู่เนี่ย
ค่ะ วิธีแก้ไขก็คือ
อ่านี่เราก็กวาดดินลงไปแบบนี้นะฮะเห็นไหมอันนี้คือรากตัวนี้จริงๆมันจะอยู่ด้านบน ให้มันอยู่บนนิดนึงเนี่ยแบบเนี้ย
ค่ะ
นะครับแต่เนี้ยคือเราอันนี้แต่ก่อนมันปิดอยู่ปิดอยู่ขนาดเนี้ยปิดอยู่ถึงถึงอันนี้เลย
ปิด อ่าค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยรากตัวนี้มันจะได้หายใจ
ค่ะ ก็คือถ้าพี่ๆปิดอยู่ก็ไปเปิดออกนะคะ
เปิดออกให้มันนะแล้วก็ดูดูระบบอ่าของตอว่าตอเนี่ยมันมีมันมีเกี่ยวกับเรื่องของ ต้นนี้ผมว่าจริงๆแล้วเอามาปลูกใหม่ได้เลยเนี่ยกู
เอาขึ้นมาอีกได้เนาะ
อ่าเนี่ยเนี่ย ถอนออกมาปลูกใหม่ได้เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม
อ่า เห็นไหมรากข้างล่างไม่ค่อยเดินเดินอยู่แต่เดินน้อย
คุณเห็นไหม ใช่ฮะ เดินน้อยฮะ จริงๆแล้วแบบนี้รากมันต้องทะลุดินลงไปแล้วนะกู
อืม
มันต้องทะลุกระถางลงไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะรากเนี่ย เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาปลูกปลูกให้สูงขึ้นมาแบบนี้ให้รากตัวที่อยู่บนสุดเนี่ยอยู่ด้านบนอ่ะ
ดูตัวอย่างต้นที่น้าหนวดปลูกหน่อย
นี่ไงพวกเนี้ยนี่ใช่หมดเลยเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
นี่มาดูนะ
นี่ก็คือ น่าจะปลูกประมาณนี้
ดูมา
ยกยกขึ้นมานี่หน่อยค่ะ จะได้ถ่ายแง่เอาต้นหนึ่งเออ
อ่ะตัวนี้ก็ได้มาดูต้นนี้ก็ได้มาดูต้นนี้ก็ได้ทุกต้นแหละ
เอาต้นนี้ต้นนี้แหละ
อ่ะ
นี่เวลาปลูกก็คือให้รากบนอ่ะ อยู่เหนือดินขึ้นมา
รากเส้นบนอยู่เหนือดินแบบนี้นะครับนิดนึงนะ
เพื่อให้เขาหายใจได้
ให้เขาหายใจได้และทีนี้ข้างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเอาอันเนี้ยอ่าปีบแบบเนี้ยนะปลูกคล้ายๆคุณสังเกตไหมคล้ายๆกับทุเรียนคุณเห็นไหม
ปลูกคล้ายๆทุเรียนนะคะ
อ่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะกูผมจะมาบอกอีกอะไรอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องอุทุมพร
อ่า ค่ะ
เพราะว่าหลายคนถามมาว่าอุทุมพรชอบน้ำใช่หรือไม่
ค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง
ค่ะ
นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์บ้างอะเนาะ
เป็นประโยชน์ค่ะ
อ่าไม่มากก็น้อยนะครับ
เพราะหลายท่านพี่ๆหลายคนเจออาการแบบชะงักอย่างนั้นนะคะ
ใช่ใช่ครับอันนี้ผมเข้าใจเลยเพราะว่าผมก็โดนมาก่อนเหมือนกันและของผมก็บางต้นก็ยังเป็นอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ต้องลื้อขึ้นมา
ค่ะ ก็ค่อยๆแก้
ต้องค่อยๆแก้ฮะคือการการการปลูกมะเดื่อฝรั่งที่เป็นตออุทุมพรเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่มีอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกโกเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่เป็นไม้ต้นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นไม้ ท่อนล่างเป็นไม้ไทยท่อนบนเป็นไม้ต่างประเทศ
อืม ค่ะ
เราเอามาต่อกันเนี่ยจะให้มันสมานกันแบบว่าปลุกแล้วก็ใหญ่โตเลยเนี่ยมันเป็นไม่ได้มันอาจจะเป็นได้บางต้น
ค่ะ ค่ะ
ที่ความสมดุลมันพอดีแต่บางต้นมันไม่สมดุลไม่พอดีเนี่ยมันไม่ตายแต่มันไม่โตอันเนี้ยทำให้เราเสียเวลา
ค่ะ อ่า
อ่านะครับอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะ
ส่งข้อความถามมาได้ค่ะ
คอมเมนต์มาได้เลยคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะหรือว่าต้องการที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ สาม สี่ นะครับวันนี้น้าหนวดขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดอันเป็นไปโดยธรรมก็ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จแด่ตัวท่านและครอบครัวคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตฝากช่องพี่ต้อมนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนขอให้พี่ต้อมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงทั้งครอบครัวด้วยนะครับช่องพี่เอเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ช่องพี่น้อยน้อยตำสวนและก็ช่องเกษตรกรชาวบ้านและเจอกันน้ำหนวดใหม่สำหรับวันนี้น้ำหนวดลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะ
ร้องเพลงเยอะไม่ได้เลยโกรธช่วงนี้
ใช่
โอ้
ระวังค่ะ